ใกล้กันเกินไป มันก็อาจทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะอึดอัดบ้างหรือเปล่า เคยถามตัวเองไหมว่าอึดอัดไหมถามผมนะ อ่ะให้ตอบแทน อัดลง ซ้อมสี่โพธิ์ดำเข้าห้องน้ำก็ แต่ถามว่าวันหนึ่ง มันชินไปแล้วครับ มันชินกับความรู้สึกแบบนี้ไปแล้วที่แบบเราขาดก็ไม่ได้ นึกออกป่ะแบบว่าวันไหนที่ไม่มีใคร มารอรับเราที่หน้าเอสพลานาดเวลาซ้อมสี่โพธิ์ดำหรือว่ามาเข้าแถวจับมือเราเวลาที่เราแบบเสร็จงานอีเวนต์ต่างๆมันจะแปลกครับมันจะแบบเฮ้ยเหมือนแบบวันนี้เราไม่ฟินเหมือนแบบ นะครับมันเป็นความรู้สึกที่เคยชินมาแล้วแล้วก็ผูกพันมากๆกับสิ่งเหล่านี้ แต่ว่าเพลงนี้ ลองฟังดูนะมันจะมีความ น่ารักบางอย่างนะที่เราได้เว้น ที่ว่างให้กันและกัน บางเพลงขออนุญาตเปิดเนื้อนะครับเพราะว่า ต้องซ้อมมาแต่อยากให้ฟังจริง วันที่เวียนเปลี่ยนวันที่เลยผ่านรักคงไม่ เราไม่เคยห่างเคียงคู่ชิดใกล้ทุกเวลา ยอมทิ้งความฝันยอมทิ้งทุกอย่างให้กันและกัน เพียงได้เคียงข้างเพียงได้ร่วมทางโอ้ รักนิรันดร์ ก่อนเคยคิดว่ารักต้องอยู่ ด้วยกันตลอดเติบโต จึงได้รู้ความจริงได้แล้ว หากเพียงชิดใกล้ ประโยคที่ใด หากยังแนบกาย ห่างเพียงนิดเดียว แบ่งที่ว่างตรงกลางไว้คอย เพื่อเธอได้ตามหาฝัน ของเธอ น่ารักไหม เขาอะนะ เอาเพลงโทษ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  เรียนรู้รักอย่างรู้คุณค่าฝันไม่ไกล บินไปตามทางหาดวงตะวันที่ เธอต้องการ ไม่มีฉุดรั้งไม่มีดึงดันเรา เข้าใจ รักยังแสนหวานรักยังไม่เปลี่ยนเคียงคู่กัน ก่อนเคยคิดว่ารักต้องอยู่ ด้วยกันตลอดเติบโต จึงได้รู้ความจริง หากเพียงชิดใกล้ ประโยคที่ใด หากเดินแนบกาย มีความรัก ด้วยกันหากเพียงนิดเดียวให้รักเรา แต่ที่ว่างตรงกลางไว้คอย เพื่อให้เราได้ถึงดังฝัน ร่วมกัน นะ แบ่งที่ว่างไว้สักนิดหนึ่งนะครับผมให้เราได้แบบว่าเฮ้ย นะมีพื้นที่ไปฉี่บ้างอะไรบ้าง ก็มีผู้ใหญ่เยอะนะครับก็ คำพูดคำจาไหนที่ ไม่สุภาพนะครับ ก็เป็นอย่างนี้แหละฮะ